สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก Volt City EV ที่กำลังน่าสนใจอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นรถที่นำเข้ามาจำหน่ายจากประเทศจีนโดยบริษัท EV ไพมัสและมีแผนจะประกอบในประเทศในอนาคต เปิดตัวและราคาจำหน่ายที่ประเทศไทยในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ปี 2022 มี 2 รุ่นด้วยกันคือรุ่น 44 5 ประตู 4 ที่นั่ง ราคาเริ่มต้นช่วงแนะนำ 385,000 บาทในรุ่นคลาสสิก และ 415,000 บาทในรุ่นท็อป และรุ่น 42 3 ประตู 2 ที่นั่ง ราคาเริ่มต้นช่วงแนะนำ 325,000 บาทสำหรับรุ่นคลาสสิก และ 355,000 บาทในรุ่นท็อป ราคานี้คือได้รับส่วนลดจากรัฐบาลแล้ว 70,000 บาทครับ ก็เป็นรถขนาดเล็กครับ เหมาะสำหรับขับจากบ้านไปที่ทำงานที่ระยะทางไม่ไกลมาก ไปจ่ายตลาด ใช้งานในเมืองคล่องตัว ซอกแซกในพื้นที่แคบได้ดี วงเลี้ยวแคบ จอดง่าย ช่องเล็กๆก็จอดได้ และที่สำคัญไม่ปล่อยมลพิษด้วยครับ และคิดค่าไฟเฉลี่ยต่อกิโลเมตรแล้วอยู่ที่ 30-40 สตางค์ต่อกิโลเมตรเท่านั้น เรามาเริ่มกันที่ตัว 44 กันก่อนเลยนะครับ เป็นสีแบบ two-tone มีให้เลือกถึง 6 สีด้วยกันคือสีแดงหลังคาดำ สีขาวหลังคาดำ สีเทาหลังคาดำ ภายในจะเป็นสีเทาตัดเงิน ส่วนสีเขียวหลังคาขาว สีชมพูหลังคาขาว และสีครีมหลังคาน้ำตาล ภายในจะเป็นสีส้มตัดครีม ไฟหน้าดีไซน์น่ารักเข้ากับตัวรถใช้หลอด LED สามารถปรับองศาไฟได้ภายในห้องโดยสาร ไฟเลี้ยวแบบ LED อยู่ภายในโคมเดียวกันออกแบบล้อมรอบไฟหน้าอย่างลงตัว ฝากระโปรงรถเป็นแบบพลาสติกเปิดได้โดยการยกออกมาทั้งชิ้นเลยเพราะไม่ได้หนักมาก ถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับรถยนต์บ้านเราเลยนะครับ ที่การเปิดฝากระโปรงรถต้องยกออกมาแบบนี้ ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าเป็นแบบก้านเดียวก็เพียงพอแล้วครับ เพราะตัวกระจกไม่ได้ใหญ่มากแปลกใหม่ดีครับ กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถ เป็นแบบปิดทึบตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้าเพื่อช่วยเรื่องแอโรไดนามิก โลโก้น่ารักอยู่กลางกระจังหน้ารถ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ มีช่องรับลมลายรังผึ้งสีดำ ขนาดล้อและยางขนาด 155/65 R13 เป็นล้อกระทะปิดทับด้วยฝาครอบลายดอกไม้อีกที ความสูงใต้ท้องรถ 15 เซน ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระแม็กเฟอร์สันสตัดพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นแบบ five link กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยว LED ตัวกระจกพับและปรับมุมแบบแมนนวล มือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถ ช่องชาร์จไฟอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถ เป็นเต้ารับมาตรฐานแบบไฟ AC Type 2 สามารถชาร์จไฟได้จากปลั๊กไฟบ้านทั่วไป และที่สถานีชาร์จ สามารถรับกระแสไฟสูงสุดได้ 10 แอมป์ 250 Volt หรือ 3 กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จ 10-100%ประมาณ 6-7 ชั่วโมง ไม่ได้รองรับการชาร์จเร็วแบบ DC นะครับ ไฟท้ายก็ดีไซน์น่ารักเช่นกัน แต่ไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงกลางยังเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนอยู่ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ ส่วนไฟถอยจะอยู่บริเวณกันชนท้ายฝั่งขวาข้างเดียวครับ เสาอากาศเป็นแบบ shark fin หรือแบบครีบฉลาม กระจกด้านหลังไม่มีที่ปัดน้ำฝนมา และไม่มีไล่ฝ้านะครับ การเปิดฝาท้ายนั้นเปิดได้ 2 วิธีครับ คือการกดเปิดจากรีโมทและเปิดจากภายในห้องโดยสารตำแหน่งผู้ขับขี่ มีชื่อรุ่นโวลต์ที่มุมล่างซ้ายฝาท้ายครับ มิติตัวรถยาว 3.38 เมตร กว้าง 1.5 เมตร สูง 1.6 เมตร โดยที่ตัวรถนั้นน้ำหนักเบาเพียง 795 กิโลกรัมเท่านั้น ก็จะช่วยให้ประหยัดพลังงานอีกทางหนึ่งครับ Volt City EV คันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว ที่ให้พละกำลัง 34 กิโลวัตต์หรือ 46 แรงม้า แรงบิด 102 นิวตันเมตร สามารถขึ้นเนินชันได้ 25 องศา ส่วนแบตเตอรี่นั้นใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 16.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง 115 Volt ป้องกันน้ำ IP67 และระบายความร้อนแบตด้วยน้ำ มีระบบ Regenerative ช่วยชะลอรถและชาร์จไฟกลับเข้าแบต กุญแจจะเป็นแบบรีโมทมีดอกเสียบไขสตาร์ทรถ พร้อมฟังก์ชันเปิดฝาท้าย ตัวรถจะมีสายชาร์จติดมาให้ด้านหนึ่งเป็นหัวชาร์จ Type 2 อีกด้านเป็นเต้าเสียบแบบสองขาธรรมดา มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายมาให้ 2 ตำแหน่ง และกล้องมองหลังที่จะแสดงผลที่จอวิทยุด้านหน้าพร้อมบอกเส้นกะระยะ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเบาะผู้โดยสารแถว 2 คร่าวๆ คือกว้าง 40 เซน ยาว 90 เซน หากไปกัน 2 คนก็สามารถพับเบาะโดยสารแถวหลังลงได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่ขนสัมภาระ โดยจะพับแบบแยกไม่ได้ต้องพับลงทั้งหมดเท่านั้นครับ เบาะนั่งคู่หน้าปรับแมนนวลได้แบบเลื่อนเอน วัสดุคอนโซลเป็นพลาสติกแข็งอัดขึ้นรูป พื้นที่ใต้คอนโซลเป็นแบบพื้นเรียบไม่มีอะไรกั้นระหว่างผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้าครับ มีช่องจ่ายไฟ 12 Volt 1 ตำแหน่ง มีถุงลมนิรภัยเฉพาะฝั่งคนขับ ระบบเบรก ABS EBD ผู้โดยสารด้านหลังขึ้นรถได้สะดวก ประตูเปิดได้กว้าง พื้นที่เฮดรูมเหลือเยอะนั่งแล้วไม่อึดอัดครับ กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ช่องเก็บของหลังเบาะคู่หน้าหรือกระเป๋าจิงโจ้มีมาให้ทั้งสองฝั่ง เข็มขัดนิรภัยมีมาให้4ตำแหน่ง และรองรับการติดตั้งเบาะเด็กครับ เบาะนั่งเป็นหนังสังเคราะห์ เครื่องเล่นวิทยุเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ ทั้ง iOS และ Android ผ่านสาย USB ที่อยู่ใต้เก๊ะเก็บของด้านหน้า ตัวจอออกแบบ Built-in กับจอแสดงข้อมูลการขับขี่ทำให้ดูเหมือนเป็นหน้าจอยาวๆ ดูดีเลยครับ และมีระบบแจ้งเตือนลมยางด้วยช่องแอร์มี 4 ช่องด้านข้าง 2 ช่องเป็นแบบ fix ตายตัวไม่สามารถปรับทิศทางลมได้ ตรงกลางอีก 2 ช่อง ตรงนี้สามารถปรับทิศทางได้ครับ อุณหภูมิความเย็นไม่สามารถปรับระดับได้ จะปรับระดับได้เฉพาะแรงลมซึ่งมี 4 ระดับ เกียร์เป็นแบบปุ่มกดขนาดใหญ่อยู่กลางคอนโซล มีปุ่ม D N แล้วก็ R ครับ ไม่มีเกียร์ P เวลาจอดเข้า N แล้วดึงเบรกมือครับ เบรกมือเป็นแบบก้านดึงอยู่ตรงกลางเหมือนรถยนต์ทั่วไป ถัดมาด้านหน้าเป็นช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จมือถือ 1 ช่อง และช่องวางแก้วน้ำ1ช่อง และที่วางแก้วด้านหลังเบรกมืออีก 1 ช่อง พวงมาลัยตกแต่งด้วยแถบสีเงินเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าน้ำหนักเบา มีปุ่มมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงและจอแสดงผล พวงมาลัยไม่สามารถปรับสูงต่ำหรือเข้าออกได้ ที่บังแดดฝั่งผู้โดยสารมีกระจกมาให้ ไฟภายในห้องโดยสารมีเฉพาะด้านหน้าเป็นแสงสีขาว กระจกมองหลังตัดแสงแบบแมนนวลโดยการบิดไม่ได้โยกนะครับ มีโหมดการขับขี่ให้ 2 โหมดคือ Eco และ Sport หากขับขี่ในโหมด Eco ความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะสามารถขับขี่ได้ไกลสูงสุดถึง 200 กิโลเมตร แต่ถ้าขับขี่ในโหมด Sport ความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเป็นความเร็วสูงสุดที่รถคันนี้ทำได้ ระยะทางก็จะลดลงมาครับ ส่วนรุ่น 42 3 ประตู 2 ที่นั่ง หลักๆที่แตกต่างกันเลยก็คือมี 3 ประตูและมี 2 ที่นั่งเท่านั้น จะเป็นเบาะผ้า แบตเตอรี่มีขนาดเล็กกว่าตัว 4 ประตูอยู่ที่ 11.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ระยะทางสูงสุด 160 กิโลเมตร และมอเตอร์ส่งกำลังมีขนาดเล็กกว่า ให้กำลัง 30 กิโลวัตต์หรือ 40 แรงม้าแรงบิด 90 นิวตันเมตร และขนาดตัวรถที่สั้นกว่าตัว 4 ประตูอยู่ 40 เซน ฐานล้อสั้นกว่าอยู่ที่ 1.98 เมตร และน้ำหนักเบากว่าอยู่ที่ 690 กิโลกรัม สำหรับการรับประกันก็อยู่ที่ 3 ปีหรือ 80,000 กิโลเมตร สามารถซื้อแพ็กเกจขยายระยะเวลารับประกันเพิ่มได้ในราคา 30,000 บาท เป็น 5 ปี 120,000 กิโลเมตร และจะได้ออปชั่นดังที่กล่าวมาคือจอทัชสกรีน 7 นิ้ว ไฟหน้าหลัง LED พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หากรุ่นคลาสสิกราคาเริ่มต้น จะไม่ได้สิ่งของพวกนี้ครับ ตัวแทนจำหน่าย Volt City EV คันนี้มี 32 แห่งทั่วประเทศ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Volt City EV คันนี้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ